ครับผมวันนี้ฮวกน็อกน้ำครับพี่น้อง หลังจากที่ผมเปลี่ยนน้ำให้ใหม่ครับ อาการของฮวกน็อกน้ำครับ น่าจะบ่รอดครับ อันนี้คือขึ้นเต็มผิวน้ำเลยครับ อาการนี้หายใจปลาครับฮวกแต่ว่าหายใจปลาครับ สงสัยล็อตนี้คงได้ถิ่มเบิดครับ หลังจากเปลี่ยนน้ำใหม่ครับ ก่อนหน้านี้น้ำมันน้ำมันเขียวแห้งครับ ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวจังไดให้มาเบิ่งอีกรอบครับ ผมคิดว่าน่าจะบ่เหลือครับ ประมาณพันพันตัวแล้วครับตอนนี้ครับผมสำหรับฮวกนะครับผมน็อกน้ำที่ผมเปลี่ยนน้ำใหม่ วิธีแก้ไขผมก็คือเปิดผาสแลนขึ้นเลยครับ เปิดผาสแลนขึ้นในแดดส่องเลยครับ เพื่อว่าจะให้น้ำมีออกซิเจนครับ ตอนนี้กบกำลังฟื้นตัวได้ครับครับเพราะว่ามื้อนี้อากาศครึมๆครับมื้อเช้าเปลี่ยนน้ำอาจจะมาตามผลว่าจะตายเบิดครับ ที่ผมเฮ็ดไว้แดดส่องเล็กน้อยครับ เพราะว่าแดดออกบ่แห้งครับ นี่เริ่มเริ่มฟื้นครับ เริ่มฟื้นครับครับผมก็ในอีกส่วนหนึ่งผมก็ใส่ไอ้ตัว อี เอ็ม ครับจุลินทรีย์ครับตัวนี้ครับเหมือนกับว่าผมเปลี่ยนน้ำเข้าไปแล้วน่าจะคลอรีนน่าจะหลายหรือว่าผมก็บ่แน่ใจคือกันครับอันนี้ผมก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดแนวทางใดแก้แบบใดผมก็ใส่ตัวเป็นจุลินทรีย์ครับไปฆ่าเชื้อของอ่าน้ำคลอรีนเพราะว่าผมใส่น้ำประปาภูมิภาคเปลี่ยนเลยครับผมแน่ใจว่ามันสิน็อกย้อนคลอรีนบ่ผมก็ผิดถูกจั่งใดผมก็บ่แน่ใจกันครับแต่ว่าผมใส่ใส่ตัว อี เอ็ม นี่แหละครับเข้าไปเจือจางหรือว่าย่อยสลายตัวคลอรีนครับครับน้ำก็อยู่ประมาณยี่สิบเซนครับผมก็ใส่เข้าไปไม่ประมาณนี่แหละครับฝาของนี่แหละครับประมาณห้าหกฝาเลยครับผมใส่ไปครับผม รับ คลิปนี้ครับฝาก ติดตามหรือว่าผู้ใดเจอปัญหาครับ เจอปัญหาแบบผมเปลี่ยนน้ำแล้วฮวกน็อกครับ อ่าต่ออ่าน้ำ น้ำบ่มีออกซิเจนครับ คือน้ำต้องได้รับแสงแดดครับ ครับผมใส่จุลินทรีย์ฆ่าเชื้อของไอ้ คลอรีนครับ ครับผิดถูกจั่งใดกะ ผู้ใดมีคำแนะนำว่าจั่งใดกะ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม